สวัสดีครับท่านผู้ประกอบการผู้ซื้อยางพาราผู้ประมูลยางทุกท่าน วันนี้การยางแห่งประเทศไทยแนะนำในส่วนของการสมัคร เพื่อใช้โปรแกรมตลาดประมูลยางพาราอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเราจะมีอยู่ในหน้าเว็บ ท่านสามารถเข้าไปดาวเข้าไปที่ลิงก์ได้นะครับ โดยสามารถเข้าไปที่ลิงก์เบราว์เซอร์ซึ่งสามารถเล่นได้ผ่านคอมพิวเตอร์ ผ่านแท็บเล็ต ผ่านเครื่องโทรศัพท์ iPhone เราในระบบปฏิบัติการ iOS ในระบบปฏิบัติการ Android นอกจากนั้นนะครับก็ยังสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ซึ่งผมจะแนะนำในส่วนของลิงก์ก่อน ซึ่งลิงก์ในส่วนของระบบประมูลยางพาราอิเล็กทรอนิกส์จะอยู่ด้านบนสุดนะครับในการประมูลยางพาราอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นระบบประมูลยางอิเล็กทรอนิกส์หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับเมื่อกดเข้าไปแล้วปุ๊บ ครับ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาครับ นอกจากนั้นถ้าท่านมีโทรศัพท์ในส่วนของระบบปฏิบัติการ Android ท่านสามารถเข้าไปดาวน์โหลด แอปพลิเคชันตลาดประมูลยางพาราอิเล็กทรอนิกส์ได้ที่ Play Store โดยท่านกดเข้าไปที่ Play Store ครับ หลังจากนั้นให้ search คำว่าตลาดประมูลยาง นะครับ เมื่อ search เสร็จครับ กด Enter นะครับ ท่านก็เข้าไปเลือกเพื่อที่จะติดตั้ง ตัวแอปพลิเคชันตลาดประมูลยางพาราอิเล็กทรอนิกส์ โดย ผ่านระบบปฏิบัติการ Android ซึ่งใน iOS ไม่มีนะครับ ถ้าเกิดว่าไปโหลดใน iOS ไม่มีแต่สามารถเล่นได้ใน iOS เล่นได้ใน iPhone โดยลิงก์ ไทย rubbber Market ดอท คอม ท่านก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของการเปิดนะครับ เมื่อเปิดในระบบทั้ง Android นะครับ หรือท่านจะเข้าไปที่ลิงก์ซึ่งจะฝากให้ในไลน์นี้ฝากไว้ในใต้คลิปข้างล่างนี้นะครับ ท่านสามารถเข้าไปที่ Thai Rubber Market หลังจากนั้นเข้าไปที่ Register ครับ ซึ่งจะอยู่ข้างใต้ Sign Up Register ก่อนนะครับ ท่านสมัครใหม่ ท่านใดที่สมัครใหม่ครับ เข้าไปที่ Register ก่อนนะครับ เพื่อที่จะสมัคร ซึ่งจะอยู่ใต้คำว่า Sign In ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้าไปที่ของ Register แล้วครับ จะเป็นระบบการสมัครนะครับ ท่านเติม ในส่วนของชื่อผู้ใช้งานเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นย้ำนะครับ แล้วก็ห้ามเว้นวรรคครับ ชื่อผู้ใช้งานเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น ห้ามเว้นวรรค เอาที่จำง่ายๆนะครับ อย่าให้จำยากๆนะครับ ต่อมาก็มาในส่วนของการ เติมรหัสผ่านเอาที่จำง่ายๆด้วยเช่นกันครับใส่รหัสผ่านเข้าไป หลังจากนั้นก็ยืนยันรหัสผ่านเป็นรหัสเดิม เมื่อยืนยันรหัสผ่านแล้วก็เติมอีเมล สำหรับบางคนที่ไม่มีอีเมลท่านสามารถเติมอีเมลหลอกได้นะครับโดยให้มีคำว่า แอท จีเมล ดอท คอม ส่วนข้างหน้าจะเป็นเลขอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ถ้ามีอีเมลจริงก็ดีนะครับเผื่ออนาคตเราจะพัฒนาในการส่งข้อมูลในการแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆผ่านอีเมลซึ่งความจริงแล้วเดี๋ยวนี้การแจ้งข้อมูลผ่านอีเมลลดน้อยลงอย่างเป็นอย่างมากเนื่องด้วยส่วนใหญ่แล้วจะแจ้งข้อมูลผ่านแอปทางทางนั้นท่านโหลดแอปไหนเขาจะแจ้งข้อมูลผ่านแอปนั้นนะครับ ซึ่งระบบของตลาดประมูลยางก็เช่นเดียวกันครับเราจะแจ้งข้อมูลต่างๆผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็เติมหมายเลขโทรศัพท์ เป็นตัวเลข เติมที่อยู่ครับ เป็นภาษาไทยครับแนะนำให้เป็นภาษาไทย เป็นภาษาไทยนะครับในส่วนของชื่อผู้ประมูลครับก็เป็นภาษาไทยเช่นเดียวกันครับสำหรับบางท่านมีชื่อเป็นชื่อตัวแทนการค้าบ้างชื่อการค้าบ้างชื่อบริษัทบ้างก็เติมขึ้นไปครับเมื่อเติมเข้าไปแล้วกดบันทึกถ้าท่านกรอกเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับระบบก็จะ success แต่ท่านท่านกรอกไม่ครบถ้วนระบบจะขึ้นว่า error ให้ท่านไปเช็คดูครับว่า หนึ่ง ชื่อผู้ใช้งานของท่านเป็นภาษาอังกฤษหรือไม่ถ้าไม่ใช่ภาษาอังกฤษไม่รับนะครับต้องเป็นชื่อภาษาอังกฤษพยายามให้สั้นๆครับประมาณ ห้าหก ตัวอักษร ถ้ากลัวว่าจำไม่ได้ก็เติมตัวเลขเข้าไปสักหน่อยหนึ่งครับหนึ่ง สอง สามอะไรว่ากันไปครับแต่ห้ามเว้นวรรคเด็ดขาดครับย้ำอีกครั้งครับห้ามเว้นวรรคเด็ดขาด มาด้วยรหัสครับรหัสขอเป็นตัวเลข หกตัว หกตัวแค่นั้นครับ หกตัวนะครับลองดูครับตัวเลขหกตัว แล้วก็รหัสผ่านเช่นเดียวกันครับให้ให้เป็นตัวเลขเหมือนกันกับรหัสที่ท่านเติมตัวแรกไป แล้วก็มาอีเมล ใช้อีเมลจริงหรืออีเมลที่แสดงเพื่อให้สมัครผ่านก่อนก็ได้ครับหรืออีเมลหลอก ก็มาในส่วนของเติมเบอร์โทรศัพท์ เป็นตัวเลขชื่อที่อยู่ขอเป็นภาษาไทย ชื่อผู้ประมูลขอเป็นชื่อจริงภาษาไทย ชื่อตัวตัวแทนทางการค้าขอเป็นภาษาไทยครับหลังจากนั้นกดบันทึกระบบก็จะ success เมื่อ success ท่านสามารถเข้าไปที่ ในส่วนของการประมูลตลาดยางพาราการยางแห่งประเทศไทยนะครับหลังจากนี้แอดมินจะทำการพรูฟให้ว่าท่านสามารถที่จะมีสิทธิ์เข้าไปประมูลได้หรือไม่นะครับและขอให้ในการสมัครนี้เป็นเฉพาะในส่วนเป็นในส่วนของผู้ซื้อ ผู้แทน ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนเป็นนิติบุคคลครับเป็นรายบุคคลรายย่อยหรือตัวแทนรายบริษัทหรือตัวแทนของห้างหุ้นส่วนต่างๆขอให้ตัวแทนละหนึ่ง user เท่านั้นนะครับเพราะว่ารหัสตัวนี้สามารถเอาไปใช้ได้ในหลายๆเครื่องไม่จำเป็นต้อง สมัคร ในทุกๆเครื่องสมัครเครื่องเดียวมีรหัสท่านก็จดรหัสนี้ไปให้ทางตัวแทนที่ท่านประมูลสามารถเข้าประมูลได้นะครับโดยที่ต้องผ่านการยืนยันการใช้งานจากทางการยางแห่งประเทศไทยเท่านั้นครับ